เขาว่ากันว่าคนที่ตายแล้วจะได้มาเนเธอร์แลนด์แห่งนี้ และผมก็เป็นหนึ่งในนั้น หืม
ข้าต้องการ ถั่วดำ
ตายแน่กู
หันหลังมาซะ
อย่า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 ตุ๋ยฉันเลยนะฉันเพิ่งตายมาเมื่อกี้นี่เองตูดฉันยังไม่ได้ล้างเลยนะตูดกำลังเน่าเลยนะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กุนกุน
เฮ้ยเฮ้ย ฮ่อ
กุน
เฮ้ย reflection ฉันดีใช่ไหมล่ะ ไม่ พอแล้วไหม
กุน
คิดว่าฉันได้กี่คะแนนเหรอ
สิบ
อืม